ใช่ครับในชีวิตจริงใช่ไหมครับ
ครับ ตัวนี้ก็ขอปิดหน้าหน่อยนะครับ เป็น map Find the Marker นะครับ แต่เป็นในชีวิตจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มหาเลย
โอเคครับ ซาวเสียง The Marker เปิดตัว ปิ้ง
อันนี้ map จักรวาลอันนี้ใช่ไหม map เครื่องบิน แต่แถวนี้มีไหม ไม่มีเหรอ เนี่ยเจอแล้วหนึ่งครับ ได้กระถางนั้นมา
โอเคครับ
เนี่ยเป็นตัวนี้
ผม
ตัวนี้ครับ
ไปไหนต่อดีครับ
อืม ตัวนะ เดี๋ยวผมก็ขึ้นภาพให้ครับ ตรงนี้ ผมหาเจอมาประมาณ สามอัน
ไม่
หนึ่ง
เออ เคยเอาไหมเรียบหมาเลย
แต่ บ้านเราเลี้ยงนกอยู่
รูปได้ เคยมาหาต่อ อยู่ในกรงหมาก็มีนะครับ
โอ้
ได้ไม่เป็นไร
นี่ครับ เจอแล้วหนึ่งครับ เป็นตัวนี้
ให้ดูหน่อยครับ
ครับตัวนี้
แป๊บแป๊บแป๊บนึงครับ อยู่อยู่นี่ครับผม
ตรงแถวป่านี้
ไม่ เอาผมบ้างให้ไม่มีก็ได้ไปหาต่อ ขออภัยนะครับ เสียงอะไรมีก็ขออภัยด้วย
จังก็
ครับ หมาผม
แถวป่ามีไหม
ไม่ เออแต่แถวตรงนั้น
โอเค
ครับมะม่วง นี่ครับ
น่าจะ ไม่มีนะ
มีไหม ไงปากกา
ไม่น่ามี
โอ้ หมามันตามมา
ขอเปิดหน้านี่เลยนะ
ครับ ตัวจะเปิดเยอะนะเจ็บเซนเซอร์ ถ้าอยากเห็นหน้าเราก็ไปดูคลิปย้อนย้อนหลัง ช่องเราไม่ได้มีหน้า มีไหม
ไม่มีนะ หน้าล็อบบี้มี หน้าล็อบบี้มีไหม
อืม
เดี๋ยวหาข้าวก่อน
ครับ มีครับ
แต่ยากมาก ผมเพิ่งหาเจอแค่หนึ่งอันเองอะ อ๋อสองอันละ เอาคำใบ้
คำใบ้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับผมซ่อนไว้ตรงนั้น อืม
อะไรไม่มี
คิดว่ามีเราของไป
จะหา ไม่มี
ไปต่อ
เดี๋ยว อ่าอ่านยากใช้ ไม่อยู่ในนี้ ไม่มี ยากมาก โอ้ยากว่ะ ไม่เล่นหรอกเกมปิดกล้องนะ
มีไหม เฮ้ย เก็บเองได้
มีคนมาขโมยเหรียญครับ
ดูนะครับ
คือตรงนี้
นี่นะครับ ปากกา มีไหมมีไหม
ตีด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  ต้องกดไปตรงลูกศรตีดตีดตีด คำใบ้ไหม
คำใบ้
โอ้ ต้องกดแล้ว
เออเออเดี๋ยวก็รู้ก่อน
เนี่ย
แมวเขียนภาษาอังกฤษว่าอะไร
อะไรนะ
แมวเขียนภาษาอังกฤษว่าอะไร
ซี เอ ที
เออไปพิมพ์เลย
อ๋อ
รอด้วย
เนี่ยโฟกัสแล้ว ดื้อสุด
มา เดี๋ยวผมถ่ายตอนพิมพ์ให้ โอ้ยจะมืดเลย
เออมันมืดเดี๋ยวเปิดไฟให้มา
เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ครับ
C T D A เออ เดี๋ยว C A T
เฮ้ย ครับ
C A T กดแล้วยังไงอ่ะ อืม เฮ้ย
เฮ้ยนี่ครับ ให้เราแสงได้ปากกานี้มา
เอออืม
แป๊บนึงดูก่อน ครับ ทิ้งไป ฮะ ทำไมไม่ใส่หน้ากาก
เอาหน้ากากกูไหน เริ่มถ่ายยัง
เออ
ถ่ายแล้ว ลองไปดูในตู้เย็น จริงด้วย
อามงกุฎ ปากกามงกุฎใช่ไหมครับ ทำไมแสงไม่ถือแก้วอ่ะเนี่ย
อ้าว
ไป โอเคต่อครับ
นะ
จะมีไหมนะ แสงจะถอดอะไรหาเกียดเซอร์
เฮ้ย
ฮะ อะไรครับ
ลนลน
ครับมาต่อ
ไปไปไป หมาสุดดุ ดุจริง
เปิดตัวคุณแสงคุณแสง
โอ้
มา เร็วๆนะ
ได้ถ่ายตอนลมไหม
ถ่าย
ถ่ายไหม ถ่ายไหมได้ถ่ายตอนลมไหม
ก็ถ่ายไง
มามา
ไม่มันไม่ได้อยู่ในป่าหรอก
ไปกล้องถือหน่อย เฮ้ยหมามันกิน
ครับให้หมากินปากกา เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ผมก็จำไม่ได้นะ
จำอะไรไม่ได้อะ
จำปากกา อ๋อจำได้นะ โอเคเดี๋ยวแสงหาไปนะ ผมไปเล่นกับไอ้แบ็คก่อน
เฮ้ยเจอ
เออ
มา ไปโฟกัสไอ้แบ็คดิ
เดี๋ยวคิดมากก็ดูหน่อย โอเค คิดมาก
เดี๋ยวขึ้นภาพให้เอง
โอเค
ไปโฟกัสไอ้แบ็คเลย
โอเคโอเค
ได้พี่ ระวังกัด กัดมือเจ็บแล้ว
เชิญไหมครับเนี่ย
ยังยัง
ครับ ใจเจอไหม
ไปข้างนอกดีกว่า เฮ้ย นี่ไง
ครับเก็บมา
เอาไงนะ
ก็ เจอจนได้นะครับ ทีนี้ผมโฟกัสอยู่หลายครั้งนะ
อันนี้ได้ไหม
เออเอา
เอา
ใบไม้มันทำไม ฮะ ไป
โฟกัสครับ
เจอไหมครับเนี่ยช่วงนี้
น่าจะอยู่ในแถวนี้
จะเจอไหมครับเนี่ย
แล้วนะ
ช่วงนี้ เวลาผมลงสูง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เจอเจอ
ครับเจอพอดีเลย โอ้ปากกานี้ สายฟ้านะครับ เก็บไว้ครับ ครับมาโฟกัสหน่อย
ก็สายฟ้า
ไป
มาทำรังครับ คุณก็น่าจะไปซ่อนที่รังนะครับ
ใช่ครับ
ไปไม่ถ่ายการซ่อนด้วย
โอ้ย เจ้าไงเนี่ยคุณแสง ขี่ทำไปเล่นจะได้ ผมต้องขี่มือเดียวแล้วเนี่ย ไปละเออเออผมรอเล่น ผมผมผมรอเล่น เห็นอันนี้
หาอยู่
สอง
หายาก
สามโอเค หาเลย
คุณกรรู้ที่ไง
พอ ใช่ไง
ทีนี้
ใช่ครับ
เอาที่ใครไม่เอาไปซ่อนเลย
กล้วยมา
กินกล้วยมาติดคอตาย
มันเป็น กล้วยมา
ที่อันนี้หมดถึงที่ซ่อนนะ ใครไม่ถ่ายตอนซ่อน มันจะได้รู้
โอ้ให้มันหาเลย
โดราเอมอน
ครับมันแค่เดียว โอ้มีครับ
เป็นไอซี ใช้สามกล้อง โทรศัพท์ผมเอง
ไปเลย
โทรศัพท์ผม
no เฮ้ยดีม
ดีมากโฟกัสหน่อย
โอเคครับดีมผมเอาไว้ตรงนี้ ครับดีม โอเคครับจะหมดเวลาหาภายในสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาครับมาเดี๋ยวผมพาดูที่ซ่อน มาโอเคมาเดี๋ยวผมพาดูที่ซ่อน
นี้ให้แตกครับ มา มาเร็วเร็ว
พังตามาก นะครับ
โอ้โห
ไป ที่ต่อไปครับเออตรงนี้ไม่มี ครับจะบิ๊กเบิ้มเลย
โห
โอเคมาดูคง
อยู่กงก็มีเหรอ
เออ ใช่แล้ว เข้าหลายรอบมาก
มาประมาณเข้าประมาณ
ครับผมเหยียบหางมาให้ดู
ห้าล้านรอบได้
เป็นไง เฮ้ย ฟันติด
เฮ้ย มาเดี๋ยวผมส่ง
มาเลยมาหาก่อน อันนี้คือเฉลยนะครับ
กงพัง
มานี่มานี่ นี่นะครับก็จะอยู่ใต้หินนี้ เก็บ
หูเปียก
ที่ต่อไปนะครับอันนี้มันแคะยากครับ ตอนตอนผมมาซ่อนนี่แคะอย่างยากเลย เดี๋ยว
ฮะ
ตอนผมมาซ่อนนี่แคะอย่างยาก
ฮะ
นี่
โว้ย
ครับอย่างนั้น
ใครมันจะไปหาเจอวะผ่านเนาะ
ผีและบ้านกลาง
ไปไปไป
ครับ
เป็นลูกอม นี่มันหล่นมันหาย
สวัสดีครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวยังมีอีก
บ๊าย
ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่บ๊ายบายไปแล้ว อยากให้ทำอะไรบอกมานะอยากอยากให้ทำหาหมีแพนด้าก็บอกมาบ๊ายบาย